สวัสดีค่ะทุกคนในที่สุดผลการต่อสู้ระหว่างมินฮีจินกับ HYBE ก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดนะคะศาลได้ตัดสินให้มินฮีจินเป็นฝ่ายชนะคดี
โด
ทางด้าน HYBE ก็คือไม่สามารถไล่มินฮีจินออกได้แล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยประเด็นก็คือ HYBE ได้ฟ้องมินฮีจินแล้วก็จะไล่ออกนอกจาก
นอก
HYBE ที่ฟ้องก็ยังมีคนในบริษัท HYBE อีกหลายคนด้วยนะคะ ที่ฟ้องก็คือมินฮีจินโดนหลายกระทงเลย แต่สุดท้ายเนี่ยมินฮีจินก็ชนะมาได้นะคะ
แต่
แล้วก็ได้มาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วย โดยบทสัมภาษณ์คร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณว่าเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก มีนักข่าวได้ถามด้วยนะคะว่าน้องๆ
มาก
NewJeans เนี่ยรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้างซึ่งมินฮีจินก็ได้บอกว่าน้องๆก็อึ้งเหมือนกันนะคะกับผลการตัดสินที่ออกมาว่าตัวเองชนะคือสำหรับใครที่ยังไม่รู้สถานการณ์ของมินฮีจินกับ
บ้าง นะ
HYBE เนี่ยสามารถเข้าไปดูคลิปเก่าๆของเราได้นะคะ มีสรุปไปอยู่ เอาเป็นว่ามินฮีจินกับ NewJeans อยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ และพ่อแม่ของ NewJeans ก็ยังได้ช่วยมินฮีจินดำเนินคดีด้วยนะคะด้วยการจ้างทนายให้ แล้วถ้าเอาสองฝั่งมาเปรียบเทียบกันระหว่าง HYBE กับมินฮีจินเนี่ยจะเห็นว่ามินฮีจินมีคนน้อยกว่าอย่างมากเลยนะคะ แต่ผลสุดท้ายก็คือสามารถชนะคดีมาได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องน่ายินดีของคนที่อยู่ฝั่งมินฮีจิน แต่แน่นอนนะคะว่ามีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบชาวเน็ตเนี่ยก็คือแยกเป็นสองฝั่งระหว่างมินฮีจินกับ HYBE โดยฝั่งที่อยู่ข้างมินฮีจินเนี่ยก็บอกว่ามินฮีจินทำถูกแล้วนะคะ ที่เริ่มประเด็นนี้ขึ้นมาก่อนเพราะว่า ILLIT เนี่ยก๊อปปี้ NewJeans จริงทั้งจำนวนสมาชิกทั้งท่าเต้นทรงผมเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ก็คือเหมือนกันหมดเลย แต่คนที่อยู่ฝั่ง HYBE เนี่ยก็บอกว่ามันเป็นไปได้อยู่แล้วที่ ILLIT กับ NewJeans จะเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ค่ายเดียวกันท่าเต้นทรงผมคอนเซปต์อะไรคล้ายๆกันมันก็ไม่แปลกนะคะ อีกอย่างเนี่ยคือมินฮีจินชอบแสดงเล่นบทเหยื่อทำไมต้องทำตัวน่าสงสารขนาดนั้นด้วยเหมือนโบยความผิดให้ HYBE อย่างเดียวเลย ก็เลยกลายเป็นว่าสถานการณ์ตอนนี้จากศึกมินฮีจินกับ HYBE กลายเป็นศึกแฟนคลับมินฮีจินกับแฟนคลับ HYBE อีกทีหนึ่งนะคะ คือแบบวุ่นวายมาก ยังไงก็ตามเรื่องนี้ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตอนนี้ถึงแม้การตัดสินของศาลจะจบแล้วก็จริงแต่ว่าข้อเท็จจริงอะไรต่างๆ ที่เรายังไม่รู้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ถูกเผยแพร่ออกมาก็ได้ ดังนั้นก็ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปค่ะอย่าเพิ่งตัดสินฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โอเคงั้นสำหรับการสรุปประเด็นในวันนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนฝาก like Subscribe ช่อง BewBamTV ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ